นี่คือน้ำองุ่นคั้นเป็นน้ำองุ่นพิเศษเรียกว่าองุ่นป่านั่นแหละ
เอ่ย เหรอ
ช่วงอร่อยรอบจานขอพาคุณผู้ชม มาเยือนสวนหมู่บ้านเทพนิยายเคนจิ มิยาสวะ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองฮานามากิ จังหวัดอิวาเตะ ประเทศญี่ปุ่น ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเคนจิ มิยาสวะ นักเขียนชื่อดังชาวญี่ปุ่น ที่มีผลงานเกี่ยวกับเรื่องราวแฟนตาซีที่โด่งดัง บริเวณรอบหมู่บ้านตกแต่งด้วยสวนหย่อม และสถาปัตยกรรมที่งดงาม พร้อมประติมากรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากงานเขียนของเคนจิ นอกจากนี้ยังมีที่พักที่มาพร้อมออนเซ็นและของอร่อยๆที่มาแล้วต้องลองให้ได้ มาดูกันว่าจังหวัดอิวาเตะจะมีทีเด็ดอะไรมาให้เราชิมกันบ้าง ไปลุยกันเลยครับ
คุณผู้ชมนี่คือมื้อค่ำที่เราพักที่รีสอร์ทยามาโดะคุณผู้ชมครับอยู่ที่อิวาเตะนี่แหละคุณผู้ชมเราอยู่ในโรงแรมที่มีแค่สิบสองห้องนะฮะออนเซ็นส่วนตัวสวยๆนะฮะเป็นเรือนพักไม้ที่ทอดตัวเป็นสัดเป็นส่วนอยู่ข้างๆลำธารถัดลำธารไปก็เป็นต้นไม้ใหญ่เป็นภูเขาโอ้โหโรแมนติกมากแล้ววัตถุดิบทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับมาจากจังหวัดอิวาเตะทั้งหมดเลยนะฮะต้องบอกแบบนี้นะฮะเมื่อกี้นั่งอ่านก่อนจะเปิดกล้องให้คุณผู้ชมดูเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยอื้อหือ อะไรก่อนดีอะ
นี่ไง
นี่อะไรเอ่ย
นี่คือน้ำองุ่นคั้นเป็นน้ำองุ่นพิเศษเรียกว่าองุ่นป่านั่นแหละ
เหรอฝาดดิองุ่นป่าเคยกินฝาด
ใช่ไง อ้าวลองดูก่อนดิลองดิ
ตลอดของป่าอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยแบบหวานหวานฝาด
ที่เห็นเป็นฟองๆเนี่ย
อ๋อใส่โซดามา
องุ่นก็คั้นแล้วใส่โซดาเป็นองุ่นเขา องุ่นภูเขาอะครับ
อืม
นะใส่โซดาชื่นใจ
อืม อืมเปรี้ยว ซ่าใส่โซดาไม่หวานด้วยหมดเลยเหรอ
พอไว้นานแล้วมันจะหายซ่าโซดามันจะ
อือหือ
มันจะโซดามันจะดิ้นไปเรื่อย รืดหายไปหมดเลย
อืมวันนี้วันศุกร์ฮะวันที่เราถ่ายทำวันนี้วันศุกร์คุณนิรุตรับประทานอาหารมังสวิรัตินะครับ
ผมก็จะมี dressing dressing อันนี้ก็จะเป็นงา
อ่างา
งาครีมนะไม่ใช่งาน้ำใส
ครับ ครับ
อันนี้ก็ <laughs> อะไรรู้เปล่า
เบอร์รี่อะไรมะ ไม่อ่ะเผือก
องุ่น
อ๋อหุ่นสีเหมือนเผือก
องุ่นป่า
<laughs> โอ้โห น้ำสลัดเผือก
ฮ่า
อุตริน่าดูผม
อืมอันนี้ก็แบบที่เราทานคราวที่แล้วนู้นก็เป็นแบบ dip
ครับอันนี้จะเป็นกุ้งครีมกุ้งนะฮะไหน
อันนี้ไปแล้ว อ่า ดูสิ
อะไร
ซูกินี่
โอ้โห
แต่ว่าที่นี่มาเรียกซูกินี่ไม่ได้นะเป็น
เป็นเบบีเลยอ่ะ
แตงกวาญี่ปุ่นเขานะ
เบบีเลยลูกแค่นี้หักเลยนี่ไง
แตงกวาญี่ปุ่น นี่ผมจิ้มเลยเพราะยังเราไม่ได้ใช้กัดจิ้มเลยท่านผู้ชมครับ
หัก นี่เราจิ้มเหมือนกัน เราจิ้มของเราอย่างนี้
เออได้อืม
นี่คนคนคน นี่ดิฟดิฟ
อยู่ที่นะ dressing เขานะ
อืม
dressing เขาหรือว่า dip dressing เนื้อจิ้มองุ่น
อร่อย อือหือ อือหือ
องุ่นออกเปรี้ยวอร่อยลองดูได้
ผักที่เนี่ย
สดมาก
สดมากราวกับเพิ่งเก็บมาจากหลังบ้านอันนี้ล่ะ
อันนั้นนี่ไงเดือดโอ้ไม่มีกิงกิ
อ๋อปลา อ๋อ
อร่อยนะ
เนื้อมันละเอียดเหมือนปลาหิมะปลาหิมะเขาจะมีความมันเป็น butter fish ลักษณะนั้นแต่ว่าแต่เนี้ยตัวเนื้อปลาเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวกว่าหมายถึงว่าเราเคี้ยวโดน
อือฮึ
ยังมีเป็นเส้นมีอะไรบ้างหนังค่อนข้างจะหนาแล้วก็หนึบนะคุณผู้ชมเวลาเราทานไปกับหนังนะคุณผู้ชมฮะเวลาเคี้ยวไปแล้วมีน้ำซุปที่มีสาหร่ายเบาๆอยู่ในนั้นนะคอมบุฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีการขูดเจ้าปลาแห้งปลาโอแห้งลงไปหน่อยอ๋อแล้วก็ทำให้น้ำซุปนั้นมีความอูมามิมากๆอันนี้อร่อยเลย
ว่าแห้งลงไปลงไปลงไป
อันนี้อันนี้ทีเด็ดเลยไก่น้ำบุคุณผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยเขาตุ๋นมากับครีมเห็ดเห็ดที่ชื่อว่าบาคูโระมองไกลๆเนี่ยมันเหมือนเนื้อปลาแซลมอนยังไงก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ไหม เออ เออ
เนื้อแบบเด้งๆเด้งๆเด้งๆหน่อย
เออ
ขออนุญาตชิมตัวไก่นิดนึงนะฮะตัวไก่
ตัวไก่ เป็นไงฮะเนื้อไก่อยากจะรู้นำบุ
นี่คือการทานไก่ที่พลิกวิธีทานไปหมดเลยแล้วก็รสสัมผัสของเขาเนี่ยเนื้อเขาไม่ได้เหนียวมากแต่เขาทำให้แบบให้มันเนียนอะแล้วมันเด้ง
อืม
อร่อยมาก
อันนี้เป็นเห็ดอีกเหมือนกันที่บอกแล้วไงที่นี่เขาเมืองเห็ดตอนแรกพี่เอ๋บอกว่าเผือกไม่ใช่เผือกเลยเนี่ย
<laughs>
แต่เขามาเหมือนเผือก กินเลยดีกว่า เขาเป็นเห็ดแบบแบบเนื้อสำลีอ่ะเกาะกันอ่ะแต่มันเออแต่แต่ว่ากัดแล้วมันจะฉีกยุ่ยๆเขาไม่ใช่เนื้อแน่นแบบเมื่อกี้นี้
ครับ เหรอ อืม
เมื่อกี้มันเนื้อแน่นเป็นแผ่นแต่นี่มันเป็นเป็นเป็นปุยเป็นกลุ่มเหมือนกับ
อืม อืม
เหมือนกับฟองน้ำ
อืม
แล้วเขามาตุ๋นกับเออซุปใส
ใช่อยู่ในน้ำซุปใส
แล้วดาวน้ำเห็ดเข้ามาแต่ก็ไม่มีกลิ่นเชื้อรามาก
ที่มีความเป็นอูมามิเบาๆน้ำซุปเขาเนี่ยฮะ ใส
ได้ความหวานนะของตัวเห็ด
ๆใช่ ใช่ ไก่นัมบุนะฮะ
ผมอยากรู้ว่าเขาเลี้ยงไก่ได้มีฟาร์มไก่แต่เขาย่างไก่อยู่ได้ไหม
อืมอืมหอมมากคุณผู้ชม
หอมกลิ่นไหม้หอมกระเทียมหอมพริกพริกไทย
หอม หอมกลิ่นเจ้าใบเจ้าใบพริกอ่ากระเทียมกับใบไทม์นะฮะแล้วก็มีกลิ่นตัวเขาเองอ่ะอยู่ด้วยกันนี่อร่อยมากผมขออนุญาตโชว์อีกหนึ่งเมนูได้ไหมฮะ
ประทาน อ่า แล้วก็ไม่มี อ่านั่นก็สกีกับขนมปังเนื้อไก่น้ำบุ
ตุ๋นครีม
ตุ๋นกับครีมเห็ด
อ๋ออีกอีกนะ
เห็ดมากุโระ
อ๋อนี่มาเลยหนึ่งคำถ้วน
เห็ดบากุโระ
นี่เอาแล้วนะ
เห็ดบากุโระ บากุโระ
อร่อยบางทีเราถ้าไปที่อื่นเขาก็นิยมใส่ในนี้เป็น
อืม
truffle flavor นะตอนนี้ crazy กันใหญ่เลย
คล้ายๆทรัฟเฟิลนะอ่าแต่แต่อันนี้ไม่ใช่
อืม กลิ่นเห็ดมาแบบปลาๆแล้วไม่เหมือนกันนี้นะอันนี้คนอย่าง
กินแบบ กินไม่แรงเท่ากับถ้าถ้ากับทรัฟเฟิลนะ
อันนี้อินเตอร์ เป็นเป็นกลิ่นที่แบบอินเตอร์หน่อยเหมือนเหมือนอยู่ในครีมซอสเห็ดทั่วไปอ่ะแต่อันนี้จะแบบเข้มข้นกว่า
เออ อันนี้เป็นอาหารอิตาเลียนนะ
อ่าเป็นแบบอิตาเลียนเนื่องจากว่าปราโซอ่าปราโซก็ดีเพราะพวกนี้ก็คือชีสใช่ไหมฮะเนี่ยเราเอาโรยด้วยชีส
คาปาโซ อือฮึ อือฮึ
เป็นแซลมอนสดเลยเลือกส่วนที่มีความมันพอดีทานตัดกับชีสนะครับแล้วก็ผักต่างๆให้รสชาติในหนึ่งคำนี่ค่อนข้างแบบบันสดชื่นนะครับมีผักมาช่วยกันจัดการอันนี้อร่อย
สด ผมก็มีอะโวคาโด
อ่านี่น่ารักอะโวคาโด
สู้กัน
อ่านี่โซซุย
ว่าโซซัสโซเซมาถึงก็ซุยเลย
ไม่ใช่โซซุยของผมนี่เป็นโซซุยที่เป็นน้ำซุปไก่นะฮะ
ผมโซซัสโซเซมาถึงก็เฮ้ยกินข้าวก็ต้องกินที่หลังนี่
ของคุณยุทธก็จะเป็น โซโซซุยอะไรอ่ะ
โซซุยเห็ด
เห็ดอ๋อนี่ของผมเป็น
นี่ไงเห็ดเต็มเลย อืม
อือหือหอมอือหืออร่อยเลย
อร่อยมาก
วันนี้ต้องขอบคุณเชฟใหญ่นะฮะโออิคาวะคาซุกินี
แค่หนักประมาณร้อยยี่สิบโล
่ ไม่ใช่ผมหมายถึงเชฟตำแหน่งเป็น big chef เป็น Executive Chef ไม่ใช่เชฟตัวใหญ่คุณผู้ชมครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค
นี่ดูแลนะฮะของ
เรียกหัวหน้าหัวหน้าเชฟหัวหน้าเชฟ
ยามาโดะนะครับของที่ยามาโดะรีสอร์ทนะฮะออนเซ็นที่นี่คุณผู้ชมครับเรียกว่าให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมวันนี้อารมณ์ดีทั้งวันเลยกับมื้อค่ำแบบนี้รสชาติเป็นไงคุณผู้ชมฮะ
อืม ที่สุด
สุดยอดเลยฮะ